โชว์หน่อย นี่ดูครับดูหน้าหนึ่งได้เยอะมากเลย โอ้
ไซส์ใหญ่นะ
<laughs> อุ้ย อยู่ไหมเนี่ย โดน โดน แล้วมึงนะเธอได้มีประคอหน่อย นั่น โดนไม่ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่โอ้โห สวัสดีนะนะถูกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ผมอยู่ที่แถวแถวอำเภอพนมสารคามนะครับ อ่าพอดีผมมาค้างบ้านลูกพี่นะครับบ้านน้าเป็นหนึ่งครับผม พอขากลับผมก็เลยลองแวะตีนะครับ ข้างทางนะผมจะกลับกทมครับก็เลยลองแวะตี ไล่ตีข้างทางไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ หมายค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวลองไปสำรวจดูครับผมจะมีตัวหรือเปล่า ไปครับ ครับให้ดูตรงนี้นะครับสวยมาก ลื่น ครับขอตกปลาหน่อยนะครับ <laughs> ตกปลาหน่อย น่ากัดจริงๆ กัดพิษ มีตัวครับมีตัว ย้ำไปย้ำมากัดเลย กัดแปลกๆดูป๊อกหรือเปล่า กัดแล้ว โดน อืม อืม กัดแล้ว โดน ซ่อนนะครับ อืม ย้ำไปย้ำมาครับเรียบร้อย ใสสวยเลย กัดเป็นกระปอมเอนะครับ โอ้ย เดี๋ยวนะครับผม ขอใช้ gripper เนาะ จะได้โชว์ถนัดถนัดนะครับ นะครับ นะครับ กัดทีแรกไม่โดนนะครับ ก็คือวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอพนมสารคามนะครับผม นะครับ ขับรถเลาะ ตีดูนะครับผมวันนี้มาบ้านนะเป็นหนึ่งนะครับมาบ้านลูกพี่ ก็เลยแวะ ตีปลาช่อนซะหน่อยนะครับนะครับ หมายค่อนข้างสวยเลยนะครับ โอเคฝากผลงานด้วยนะครับผม กระป๋อมเอเหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งนะครับ สุดยอด ครับน้ำเหลือน้อยมากเลย เดี๋ยวลองกบยางดู ตรงไหนดี กัดผิด กัดตรงชายหญ้าเลย กัดแล้วครับ โดนไหมอุ้ยไม่โดน น่าจะตัวเล็กนะครับ อุ้ย อยู่ อุ้ย อุ้ย อยู่ไหมเนี่ย โดน โดนครับ นึกว่ากัดไม่โดน ใช้สวย สวยไหม โอ้โหใช้สวยครับ น้ำน้อยๆกัดค่อนข้างดีเลยนะครับผม แป๊บนึงครับผม นี่ กัดเข้าไปเต็มๆนะผม ขับรถเข้ามาลึกๆพอเข้ามาลึกๆก็น้ำเหลือน้อยเลยนะครับผมก็เลยลองใช้เป็นกบยางศรพิษสามสามดู เหยื่อตัวเล็กๆนะครับได้ผลดีครับผม ศรพิษสามสามนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำไปนะเป็นหนึ่งครับผม โอเค ครับเดี๋ยวลองกระดี่ดูนะครับผิวน้ำไม่ไม่เอาเลยนะครับ ลองดูครับ เผื่อ ใต้น้ำจะโดนบ้าง หรือว่าเข้าไอ้ไอ้โง่ไปหมดละ ไม่มีปลาเลยสวยขนาดนี้นะ หมาย ลอกใหม่ด้วยนะครับตรงนี้ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนจริงๆครับ โดนกระดี นี่โดดนะครับ อึ๊บขึ้นมา <laughs> ไซส์ก็ไม่โตนะครับผม แต่ตอนนี้ผมขอเก็บไปทำอาหารนะครับ กัดเต็มๆ นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นหมายคลองลอกใหม่นะครับ อ่า ครับแล้วก็ผมตีเหยื่อผิวน้ำนะครับไม่กัดนะครับก็เลยลองเปลี่ยนดู ตีฝั่งนี้ก็ไม่กัดนะครับพอข้ามไอ้โง่มาตีฝั่งนี้ครับ โดนเลย โอเคครับผม กระดี่ยางเป็นหนึ่งนะครับ อ่าสุดยอดครับผม โดน โดนแล้วครับ โดน โดนแล้วครับ โดน <laughs> ย้ำไปย้ำมานะครับไม่รอดนะครับผม ก็ดีนะครับค่อยๆเล่นเดี๋ยวหลุด ชอบ นะครับ กระดี่ยางเป็นหนึ่งนะครับผม ครับ ใช้งานได้ผลดีนะครับกับไม้แบบ นะครับผม คลองลอกเตียนๆแบบนี้นะครับก็คือใช้เหยื่อผิวน้ำไม่ยอมกัดนะครับ ก็ลองเอามาใช้ดูได้ผลเลยนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับกระดี่ยางเป็นหนึ่งครับผม สุดยอด ครับดูตรงนี้ จอดรถแวะตีไปเรื่อยนะครับ ไม้ข้างทาง อุ้ยขาดแล้วครับ อยู่ไหม อยู่โอ้โหหลุด โอ้โห ทำไมครับ กัดอะไรวะ ไม่ครับ อยู่ไหมเนี่ย อยู่เนี่ย โดน โดนครับ <laughs> นี่ ปลาช่อนนะครับผมข้างทางครับ ผมขับรถ ไล่ตีมาเรื่อย ได้ผล ครับผมกบยางศรพิษนะครับ เหยื่อจากใครจำไปนะเป็นหนึ่งนะครับศรพิษสามสาม นะครับเต็มเต็มปาก โอ้ย กัดที่แรกนะครับ ผมวัดแล้วคายนะผมเนี่ยเราตีซ้ำไปในเรื่องครับ ศรพิษสามสามนะครับเหยื่อจากใครจำนะครับ นี่ สุดยอดครับ แล้วมึงนะจะได้มีปลาคอหน่อย โดนไม่น้อยแล้วไม้เดียวโดน โดนไม่น้อยแล้วไม้เดียวโดน ไม้เดียวรู้เรื่อง โอ้ ครับ ไม้เดียวกัดเลยนะครับ จอดรถ เช็คหมายดูนะครับผมครับผ่านนะครับ เพราะว่าคลองเนี้ยเขาดักไอ้ไอ้โง่กันเยอะนะครับก็เลยลองตีดู ได้ผลเลยครับผมไม้เดียวกบยางศรพิษสามสามนะครับ เหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับผมโอเค นี่ครับ น่าโดนมากนะตรงนั้น ผิดครับผิด ผมว่าแล้วไง ทีเดียว กัดแล้ว อยู่ไหม กัดเบาจังเลย โอ้โหใคร โอ้โหกัดเบาจริงๆกัดจะไปสปินมั้งเนี่ย ตัวเล็กแน่ๆ กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่โอ้โห ดูด งัดลอยแล้วตัวนี้ ขึ้นมา ไซส์สวยครับ เต็มๆนะครับผม <laughs> ย้ำไปย้ำมาตัวใหญ่ออกมากัดนะครับที่แรกมีตัวเล็กนะออกมากัดนะครับสองตัว กัดไปสองที ครับผม ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผม กบยางศรพิษสามสามนะครับ อ่า วันนี้ก็คือผมไล่ตีจากพนมสารคามมานะครับ ไล่ตีมาเรื่อยๆครับ เจอหมายตัวไหนสวยๆก็ จอดนะครับผม โอเค ไซส์สวยครับเนี่ย ตัวนี้หมายคลองลอกใหม่นะครับ ในเรื่องครับผม ศรพิษสามสามเหยื่อจากค่ายจำไปนับเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับ ไหนปาด
เทียบเลยว่ะ
โชว์หน่อย นี่ดูครับดูหน้าหนึ่งได้เยอะมากเลย โอ้
ใช้ใหญ่นะ
<laughs>
เนี่ยรอยนั้นแหละ รอยนี้ หลุดไปสามตัว
โอ้โห
ได้ตัวเดียว
ครับ
มันมาติดกับตกอยู่
ไปจอดรถไว้ไหนเนี่ย
อ๋อ อันนี้จะไล่กลับใช่ไหมครับ
อ๋อ สี่โมงเย็นแล้วเนาะผมว่าจะกลับแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวเหนื่อยมาก
เดี๋ยวไล่ลงไปแล้วก็เก็บของนะครับ
<laughs> โอ้โหไม่ไหวแล้ว
ไปไปร้องเพลงต่อ
<laughs> เอาอีกต่อ
ไอ้โดมถึงระยองแล้วมั้งผมอ่ะ ไปแล้วครับ
ไปเนาะ
โอเคครับแม่หนึ่ง
โอ้เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ก็ ครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ <laughs>
ดีครับผม
ไป
ไปกลับบ้านกัน